ร้องไห้กี่ซีนอะ ซีน
ทุกซีนเลยวันเนี้ยตั้งแต่หกโมงครึ่งอะ ตาเปียกมาแล้วเนี่ย
ร้องไห้แต่เช้าเลยเหรอ
ปวดตามาก จริง
อ่ะแสดงว่าวันนี้
สั่งได้ไหมไม่อยากร้องไห้อะ
วันนี้ไม่ได้เป็นนางร้ายอะเด็ก
เดี๋ยวนี้น้ำตานี่ใช้กดรีโมทเอา
นางร้ายแบบ
เออเนี่ยเนี่ย
โอ้ไม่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 นางร้าย
แสดงกันดูหน่อยดิ
ไม่เอา
นี่ขอซีนหนึ่งขอร้องไห้ซีนหนึ่งเลย
ไม่ได้ต้องรอติดตามทางหมวงมา
แหม
ไม่ไม่ก็เอาซีนไหนก็ได้อยากเห็นร้องไห้เฉยๆ
เออเอาซีนหนึ่งอะ ดราม่าควีนอะ
ไม่
อืม
ฉันบอกว่าไม่ไง
โอ้โห
ขนาดเลยบทเนี่ย
พี่พี่ไม่ใช่อาทิตย์นะ
บทนี้อุ้ยพี่หมอติง
เออเมื่อกี้เป็นเดือนกันยาค่ะ
จบที่ตลก
ตอนเช้าไปกับพ่อ
ชมปราง
ตอนเย็นไปกับ
ลูก แล้วตอนดึกก็มากับคุณ
ตอนมืด อ่า
ไหนพี่บอล ยืนอยู่ตรงเนี้ย
พี่บอลยังจำแม่นเลยนะฉากนั้นอะ
ชอบไงชอบไง
เฮ้ยชอบมากอะ
ฉากเนี้ยมันมาจากชีวิตจริงพี่บอลเลย
อืม
ชีวิตจริงพี่บอลนะนะ
ปลายพอยเท้าทำไม
เตรียมเป็นนางแบบเตรียมเป็นนางแบบ
อย่างเงี้ย
ตัวถ่ายไม่สวยเกรงเกรง
ก็ให้อยู่อย่างเงี้ย เนี่ยอยู่นิ่งดิ
เกรง
แต่ตัวเองแบบไม่นิ่ง เองไม่นิ่งเอง
แต่ฉากวันนั้นกู๊ดมันดึงเน็ตไม่ค่อยแรงนะ
โอ้ยรีบไปม็อบเปล่าพี่เยอะช่างสายไปม็อบจริงๆด้วย
ตรงนี้แม่งขับเร็วหมดอะ
ไม่ใช่พี่กู๊ดอ่ะไม่กล้าดึงเนตแรง
อืม
กลัวแขนเนตหลุด
ใช่
เขากลัวประกอบไม่ได้หรือเปล่า
ไม่เป็นพี่วันนั้นนะพี่ดึงลากกันละ
ขับรถไม่เร็ว
พี่บอลไฟเลย
ไป
บอกเลยว่าแพ้หมด
ไฟ
เฮ้ยโดนกูแน่นอนอันเนี้ย
ไอ้
พี่บอลขับตามไปเร็ว
เดี๋ยวเชื่อว่าถึง
อย่าอย่าเล่นกับบอลวีโฟ
<laughs> ไอ้จะพูดอะไรโอ้วันเนี้ยเสื้อผ้า
ได้อยู่
เฮ้ย เคแมนออกแล้ว
ไทยเหรอ อ๋อไม่เอาเสียง
คืออะไรไม่เอาเสียงเนส
แหมถ้าใช้เสียงก็ต้องตีแถวพวกเนี้ยที่ขับเวียนไปเวียนมา
ไม่เจ๋ง เคมา
เนทเห็นไหมเมื่อกี้เขารอเสียงหมาเห่าเห่า
เนาะ
จริงเหรอ
ว่าใจพี่บอลไป ไล่หมาอยู่
จริงๆพี่บอลอ่ะต้องไป
ไอหมา
โอ้ ย
หมาเห่าไอทิปกับพวกพี่จอยข้างนอกเนี่ย
จะบ้าเหรอ
นี่ครูกลับแล้วใช่ไหม
ไอ
ไหน
จิ๊บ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 เน็ต